ตัวต่อไปฟังนะคะ มีแต่คนถามกันมาเยอะมากว่าตั๊กแตน ล่าสุดเธอก็ไปดำน้ำมาไม่ใช่เหรอ เธอไปใส่วันพีซทูพีซมา เธอไปแก้ผ้ากลางทะเลอาบแดดซะขนาดนั้น ผิวพรรณเธออยู่ได้ยังไง มันไม่ไหม้ มันไม่หมองคล้ำเหรอ หมองคล้ำค่ะ แต่ดิฉันมีตัวช่วยมันก็เลยฟื้นฟูเร็ว ด้วยตัวนี้ค่ะ กลูต้าโซยู ตัวนี้ค่ะ เร่งให้ผิวที่คล้ำด่างดำของเราเนี่ย ทำให้มันกระจ่างใสแล้วก็เรียบเนียน ตัวนี้นะคะ 1 กล่องมี 10 เม็ด ทานเพียงแค่วันละ 1 เม็ดเท่านั้นนะคะ ตัวนี้เป็นกลูต้าที่แบบว่าเป็นแบบแคปซูลแบบนิ่มทานง่ายนะคะ 1 กล่องมี 10 เม็ด ทานเพียงแค่วันละ 1 เม็ด ตัวนี้ทำให้ผิวของเรากระจ่างใส อ๋อ ลืมบอกไปว่าตัวนี้เนี่ยช่วยลดสาเหตุของการเกิดสิวด้วยนะคะ ตัวนี้ช่วยลดสาเหตุของการเกิดสิวด้วย คือดีมาก ดีมากจนไม่รู้จะดียังไง ดีมากจริงๆ ดีมาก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  ไม้ยมกล้านตัว กอไก่ล้านตัว เออ นะ ผิวคนเราเนี่ย เราใช้มันเยอะๆ มาตั้งแต่เด็กจนโตจนแก่เนี่ย มันก็เหี่ยวย่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เจอแสงไฟ เดี๋ยวก็เจอแสงแดด เดี๋ยวก็เจอน้ำร้อนลวก เดี๋ยวก็เจอ โอ้ย ความร้อนปะทะ ไหนจะเจอแสงสีฟ้าจากจอทีวี โทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ หรือแม้แต่กระทั่งมือถือเราอยู่หน้าจอตลอดเวลา หน้าของเราก็ขึ้นฝ้าขึ้นกระอะไรสารพัดตามที่เราใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีตัวช่วยที่ช่วยในเรื่องของผิวพรรณของเราให้มันไม่หมองคล้ำ ให้มันกระจ่างใส ให้มันเรียบเนียนนะฮะ แล้วก็ทำให้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไร เหมือนเรามีไฟนีออนสาดแสง แสงตะวัน แสงเดือน และแสงดาว มันเหมือนเรายืนอยู่บนเวทีตลอดเว เอ้ย มันโอเคนะ มันทำให้เราเนี่ย เป็นคนที่น่ามอง ใส่เสื้อผ้าก็น่ามอง เอาจริงๆ เราต้องยอมรับนะว่าคนไทยส่วนใหญ่ 90% น่ะชอบคนขาวจริงไหมหวาน
ค่ะ
คนไทยส่วนใหญ่ 90% ชอบคนขาว กล้าพูดได้เลย โดยเฉพาะผู้ชายเห็นผู้หญิงขาวๆ นี่ โอ้โห
โอ้โห
วิดวิว อย่างนี้มาเลย ตัวนี้นะคะ 1 กล่องนะ จากปกติราคา 390 แต่ตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษ 290 บาทเท่านั้นนะคะ ดีงามพระราม 29 มาก จะบอกเลยว่าดีจริงๆ นะคะ อะไรจ้าป้าหมู ตอนนั้นหนูดังใหม่ๆ แน่ๆ เลย ป้าหมูเคยเจอหนูที่เกาะใช่ไหมคะป้าหมู ขอบคุณมากเลยนะคะที่จำหนูได้นะคะ พี่แตนกินตัวไหนคะที่น้ำหนักลดจริงๆ ถ้าน้ำหนักลงจริงๆ พี่แตนแนะนำตัวนี้ค่ะ ชากาแฟโกโก้โซยู เวกกี้ไฟโต้ ช่วยขับถ่ายอีกตัวนี้ ตัวนี้โซยูชากาแฟโกโก้นะคะ แล้วก็จะมีโซกูดตัวนี้สายดื้อ แล้วก็ผงมะพร้าวไปคุมหิวเพิ่ม แม่บอกเลย ตัวนี้ดีเลิศดีงามพระราม 8 ก็แล้วแต่ว่าจะเลือกแบบไหน แต่แตนน่ะก็กิน กิน กินมันทั้งหมดนี่แหละ บ่สนใจอย่างเด้อค่ะ ของหวานก็กิน หมูกระทะก็กิน ชาบูก็กินค่ะ กินเป็นคนกินมังค่ะ อ๋อ มังสวิรัติเหรอ เปล่า กินมังทุกอย่างนี่แหละ <laughs> เออ ไม่มีกระดิ่งกด อ่ะ ทักทายค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนิตยา สวัสดีค่ะ ใครที่ดูไลฟ์อยู่ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ ตัวนี้นะคะ กลูตาโซยู สูตรเร่งผิวขาว ทำให้ผิวที่คล้ำของเรากลับมากระจ่างใสเรียบเนียน กระชับนะคะ จะบอกเลยว่าดีมากจริงๆนะคะ ตัวนี้ทำให้สิวฝ้ากระของเรานี่มันจางลงด้วย รอยแผลเป็นก็ดูจางลงด้วยนะคะ เวลาเรากินตัวที่มันทำให้ตัวเราผิวขาวขึ้นเนี่ย มันก็จะจางลงด้วยสำหรับเรื่องริ้วรอยแผลเป็น อย่าให้มันเป็นนาน บาดแผลคราวนี้ รู้ดีว่าหนัก <laughs> อย่าให้มันนัก อย่าให้มันนานนัก เออ นะ จะบอกเลยตัวนี้นะคะ ตัวเร่งผิวขาวตัวนี้แหละ ขนาดตั๊กแตนไปตรากตรำ ไปแตนนี่เป็นคนชอบลุยสวน ไปเดินสวนชอบปลูกต้นไม้ ล่าสุดก็ไปลงทะเลจ้า 4-5 วันเห็นไหม ใส่บิกินี่วันพีซทูพีซสุดฤทธิ์นะทุกคน ตัวนี้จัดไปค่ะ กลูตาโซยู ไปทำตัวเราให้ใสขาว ตัวนี้ช่วยคุณได้ค่ะ 290 บาทเท่านั้นค่ะ ใครสนใจทักไลน์ @so-u มาได้เลย หรือว่าจิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ได้เลย ถ้าใครดู TikTok อยู่นะคะ แต่ถ้าใครเล่น Facebook หรือแฟนเพจก็เข้าไปที่แฟนเพจตั๊กแตนชลดาทำมาค้าขายได้เลยนะจ๊ะทุกคน